สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บ้านเราบ้านไร่นะคะ กลับมาพบกับทุกคนแล้วค่ะ วันนี้ เราจะ เอ่อไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับมะนาวแล้วเนาะ เป็นโรสแมรี่ค่ะ โรสแมรี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามทางเพจหรือว่าช่อง YouTube แรกๆเลยนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราทำจำหน่ายก็คือ เอ่อต้นพันธุ์โรสแมรี่นะคะ แต่เราจะ <coughs> ไม่ยังไม่เคยจำส่งทางออนไลน์เนาะ ทีนี้เราจะเริ่มแล้วค่ะ เริ่มเพาะพันธุ์แล้วค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะซื้อต้นกล้ามาจาก มาจากจังหวัดเอ่อภาคเหนือค่ะ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายอะไรพวกนี้ค่ะ เราจะซื้อต้นพันธุ์เขามานะคะ แล้วก็มาเพาะให้มันเป็นต้นใหญ่เนาะเพื่อจำหน่าย เสร็จแล้วในส่วนที่ ที่เราไม่ได้จำหน่ายเนาะเราก็มาปลูกไว้ค่ะ เอ่อ ต้นพันธุ์นี้ อันนี้คือเมื่อก่อนเราเคยทำเป็นแปลงทดลองนะคะ เราปลูกแล้วเรามันก็โตค่ะ ต้นใหญ่แล้วค่ะนี้ก็ประมาณ สามปี สามปีเกือบสามปีนะคะ ที่เราปลูกไว้นะ น่าจะประมาณนั้น ก็เขาจะแตกช่อ แตกใบ แตก ยื่นยาวแล้วค่ะ เราสามารถเอามาเพาะต้นกล้าเองได้แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะเราจะมา เพาะต้นกล้าเองนะ เราจะตัดกิ่งที่ยื่นๆออกมาเนี่ยแหละค่ะ เพื่อไปเพาะนะคะ จริงๆเราเคยเราเคยทำแล้วค่ะ มันก็ประสบความสำเร็จนะคะ แต่คราวนี้เราจะเพาะ แล้วก็จริงจังเพื่อจำหน่ายทางออนไลน์ได้นะคะ อ่าโรสแมรี่เนี่ยเป็นสมุนไพรฝรั่งนะคะ เอกลักษณ์เฉพาะตัวเขาจะมีกลิ่นกลิ่นหอมเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยนะคะ เอ่อสิ่งที่เขาเอาไปก็คือเอาไปปิ้งย่าง อาหารฝรั่งอะไรพวกนี้ค่ะ ผสม ในน้ำ น้ำปั่นน้ำผลไม้ต่างๆนะคะ แต่ที่ไร่นี่ก็จะนิยมเอาไปหมักกับซี่โครงเพื่อไปย่างนะคะ จะอร่อยแล้วก็หอมมากเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของใบอะค่ะ ใบเล็กๆของเขาเนี่ยค่ะ เราสามารถไปตากตากแห้ง แล้วก็ใส่ซองจำหน่ายได้อีกนะคะ แล้วก็สามารถตัดกิ่งยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย สดๆเนี่ยค่ะ สามารถส่ง ส่งตามร้าน กาแฟ ร้านสเต็กอะไรพวกนี้ได้ค่ะ ก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือลูกค้า ที่ส่วนมากจะเป็นร้านร้านที่จำหน่ายสเต็กนะคะ มาซื้อไป ค่ะ วันนี้เราก็จะจะมาเพาะต้นกล้ากันค่ะ ต้นกล้าโรสแมรี่กันค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือเดี๋ยวเราจะเลือกกิ่งนะคะ พวกนี้เราจะไม่ตัดนะคะ เพราะว่าเราจะไว้โชว์ ค่ะกิ่งที่เราจะเลือกตัดนะคะ ก็เป็นกิ่งที่ยาวหน่อยนะ เอ่อ ไม่ได้แก่มากนะ กิ่งสีพอประมาณค่ะ เนี่ยค่ะ ความยาว เอาความยาวสัก เอ่อ สิบห้าเซน สิบห้าเซนนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะตัดกัน ตัดไป นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะ กิ่งประมาณนี้ค่ะ ตัดไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ ทำเป็นปากฉลาม แล้วก็กรีดเขาค่ะ แล้วก็แช่น้ำยาเลี้ยงรากนะคะ ก่อนจะทำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มตัดกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ตัดพอชำพอนิดหน่อยนะคะ เริ่มชำทีละน้อยๆนะคะ และชำไปเรื่อยๆค่ะ ขั้น ขั้นตอนนี้ก็คือเราเก็บมาแล้วนะ เราตัดกิ่งมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ริดใบออกนะคะ ริดใบออก ริดใบออกนะคะ แล้วเราก็ทำให้เขาเป็นปากฉลาม ปลายนะคะ เป็นปากฉลาม ปากฉลามเสร็จแล้วก็กรีดแผลเขาค่ะ กรีดแผลเหมือนตอนตอนเลยค่ะ ที่เราตอนนะ สาม สามแผล กรีดเสร็จแล้วเราก็ไปแช่ในน้ำละน้ำยาเลี้ยงรากค่ะ แช่ทิ้งไว้สักสองชั่วโมงนะคะ อันนี้เราก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ นี่ค่ะวิธีการกรีดนะคะ ก็จะเราจะกรีด จากตาลงมาถึงปากฉลามเนาะ สามแผลค่ะ สามแผล กรีดเสร็จแล้วก็แช่ในน้ำยาเลี้ยงรากเลย แช่ทิ้งไว้ไว้สักสองชั่วโมงนะคะ แช่ไว้สองชั่วโมงแล้วเราก็ค่อยเอามาชำ ส่วนใบที่เรา ริดออกเนี่ย เราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะตากเก็บไว้ ใส่ซองไว้จำหน่ายได้ค่ะ โรสแมรี่นี่ก็ มันก็ใช้ได้ทุกส่วนนะ แห้งสดได้หมดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแช่ทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ ค่ะ เราก็มาเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกคือดินเนาะ ดิน เอ่อ โรสแมรี่เนี่ย มันไม่เหมือนมะนาวเนาะ เอ่อ ชอบ น้ำผ่านก็จริงค่ะ แต่เขาก็ต้องแน่นหน่อยนะ เวลาเราชำอะค่ะ ร่วนไปอ่ะต้นมันก็ขยับรากก็ไม่ไม่ออก แล้วก็อาจจะตายได้นะคะ เราก็เลยต้องมีดินผสมเพิ่มค่ะ เอ่อ อันแรกก็คือจะเป็นขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวนี่ก็คือเป็นขุยมะพร้าวที่เราหมักไว้เพื่อตอนนี่แหละค่ะ อันนี้เราผ่านการหมักเรียบร้อยเนาะ ไม่มีสารแทนินอยู่ในนี้แล้วนะคะ เราหมักเรียบร้อย แล้วก็ ดินหมักจากใบก้ามปูนะคะ เพิ่มมาก็คือเป็นมูลไส้เดือนค่ะ ค่ะมีมูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็เป็นกระถางค่ะ กระถางนี่เราก็ใช้กระถางไซส์เล็กเลยค่ะ เป็นกระถางเก่าเนาะที่เราเคย ชำโรสแมรี่ไว้นะคะ อันนี้เราก็จะมาชำใหม่ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผสมดินกันค่ะ เราผสมดินทั้งสามอย่างนะคะ เข้ากันนะให้มันเข้ากัน น้ำก็จะแน่นขึ้นนะ น้ำก็จะแน่นขึ้น ให้มันเข้ากันอีกค่ะ โอเค โอเคค่ะ นี่เราก็ผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่กระถางเลยค่ะ ใส่ไปเลย ดินมันจะร่วนนะคะ ดินมันจะร่วนอย่างนี้แหละ ร่วน แต่เราใส่เราต้องกดมันหน่อยค่ะ กดให้ดูว่ามันแน่นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปัก ปักกิ่งโรสแมรี่ไปในนี้นะคะ ปักไปในนี้ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะปัก ปักเลยเนาะ เราแช่ได้ละ ก็หยิบมาปักเอ่อโรสแมรี่เนี่ยเราจะไม่ได้ปักต้นเดียวนะคะ เราจะปักคู่นะคะ เราจะปักสองต้นคู่นะคะ คู่กัน นี่ค่ะ สองต้นคู่ เนี่ยมันก็จะแน่นละ มันจะไม่โยก แต่ดินยังร่วนนะคะ ดินร่วนนะคะ เนี่ยมันก็จะแน่นนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะทำอย่างนี้ไปนะ ใส่นี่ไป จะปักง่าย ปักง่ายค่ะ เพราะว่าเรากดดินไปแล้ว ค่ะ นี่การเราปลูกเสร็จแล้วเนาะ เอ่อ วันนี้เอาทีเท่านี้พอเดี๋ยวเดี๋ยวกะว่า จะชำอาทิตย์ละนี่นะคะ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ ต้นนี่แหละค่ะ ชำทิ้งไว้นะคะ เอ่อ สองต้น แล้วเรา เรา เราปักสองกิ่ง เพราะว่ามันจะได้แตกพุ่มสวยนะคะ สองกิ่ง แตกพุ่มสวย แตกพุ่มสวย แตกพุ่มไวค่ะ โรสแมรี่เนาะ แล้วก็ เดิน ดินจากใบก้ามปูเนี่ยค่ะ มันก็สามารถทำได้ทุกอย่างนะ เอามาปลูกได้ทุกอย่างค่ะ เอ่อ มันมีในส่วนที่เราปลูกพริกด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังเราจะถ่ายให้ดูนะคะ มันงามแล้วก็เม็ดใหญ่มากเลยค่ะพริกที่ไร่เรานะ เดี๋ยวไว้จะถ่ายให้ดู ค่ะ วันนี้ก็ชำเสร็จเรียบร้อยนะคะ โรสแมรี่ของเรานะคะ เอ่อ อีกสักประมาณเดือนถึงสองเดือนเนี่ยเราก็อาจจะมีจำหน่ายได้แล้วนะคะ เดี๋ยวดูพัฒนาการของมันค่ะ การเจริญเติบโตของเขาเนาะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ โรสแมรี่เนาะ ค่ะ ก็สายเนื้อสายสเต็กเนาะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ควรเก็บไว้มีติดบ้านค่ะ ต้นสองต้น เอ่อ ไม่นานมันก็จะแตกพุ่มสวยค่ะ เหมือนที่เราถ่ายให้ดูตอนเปิดเนาะ โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทิ้งเขาไว้ในแดดรำไรนะคะ แล้วก็รดน้ำให้เขาทุกวันนะคะ เดี๋ยวรากก็เดินสวย แล้วก็โตไวค่ะ